ตำนานญี่ปุ่น เงาที่มาช้ากว่าเจ้าของในหมู่บ้านอาคิซาวะอันเงียบสงบที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขามีตำนานหนึ่งที่ชาวบ้านเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคนเกี่ยวกับคาเงโอโคเรส หรือเงาที่มาช้า สิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์แสงและมุมมองกลับกลายเป็นสัญญาณแห่งคำสาปอันร้ายแรง ต้นกำเนิดของตำนานเมื่อหลายร้อยปีก่อนสมัยเอโดะตอนกลางมีหญิงสาวนามว่าอาโออิเป็นช่างทอผ้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความงามและฝีมือ เธออาศัยอยู่กับแม่ในบ้านไม้เล็กๆ ริมป่าทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอาโออิจะออกจากบ้านไปเก็บดอกไม้ย้อมสีในป่าเพียงลำพัง กระทั่งวันหนึ่งเธอเดินกลับจากป่าช้ากว่าปกติ และเมื่อก้าวเข้าสู่หมู่บ้านผู้คนเริ่มสังเกตเห็นความแปลกประหลาด เงาของอาโออิไม่ได้เดินพร้อมกับร่างของเธอ มันตามหลังมาเพียงเล็กน้อยเสมอราวกับกำลังจำลองการเคลื่อนไหวยังไม่สมบูรณ์เมื่อเธอหยุดเงาจะขยับต่ออีกครู่หนึ่ง เมื่อเธอหันไปเงากลับยังมองไปข้อไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มเจอเรื่องประหลาด เสียงฝีเท้าซ้อนทับในบ้านเสียงหัวเราะแหบพร่าตอนกลางดึก และการหายตัวไปของเด็กเล็กหลายคนที่ออกไปเล่นยามเย็นแม่ของอาโออิจึงพาเธอไปหานักพรตผู้เฒ่าในศาลเจ้าชิราโอกะ และได้รับคำตอบน่าขนลุกว่าเงาของเจ้าไม่ใช่ของเจ้าอีกต่อไปมันคือเงาของบางสิ่งงอที่หลุดออกมาจากอีกด้านหนึ่งมันจะเรียนรู้และแทนที่เจ้าสิ่งที่เงาทำในช่วงหลายสัปดาห์ถัดมาเงาของอาโออิเริ่มมีชีวิตของตัวเองมันเคลื่อนไหวแม้ตัวเธออยู่นิ่ง บางครั้งตอนกลางคืนอาโออิจะตื่นขึ้นมาแล้ว เห็นเงาของตัวเองยืนอยู่ตรงประตูหันหน้ามาหาเธอ ทั้งที่ไฟยังไม่สว่างและไม่มีแหล่งแสงใดวันสุดท้ายที่เธอถูกพบเห็นเงาได้เดินนำหน้าร่างของเธอและหายเข้าไปในป่าวันถัดมาบ้านของอาโออิถูกไฟไหม้ทั้งหลังไม่มีร่องรอยของร่างไม่มีเถ้าถ่านมีเพียงเงาของผู้หญิงที่ค่อยๆเลือนหายไปจากกำแพงไม้ที่เกรียมคำสาปที่ยังไม่จบตำนานกล่าวว่า หากคุณเดินนอตอนพลบค่ำในหมู่บ้านอาคิซาวะซึ่งปัจจุบันไม่มีคนอาศัยอยู่แล้วแล้วสังเกตเห็นว่าเงาของคุณช้ากว่าก้าวที่คุณเดินแม้เพียงเล็กน้อยอย่าหันกลับไปมองอย่าหยุดเดินและห้ามเดินย้อนทางกลับอย่างเด็ดขาดเพราะเมื่อเงานั้นเรียนรู้การเคลื่อนไหวของคุณจนสมบูรณ์มันจะไม่ใช่เงาอีกต่อไปแต่มันจะเป็นคุณและคุณจะหายไปจากโลกนี้อาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น